ที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั้งในส่วนของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและฝ่ายความมั่นคงที่ทำการปกครองอำเภอทั้ง 19 อำเภอมีผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม 2567 ดังนี้ 1. ด้านผลการดำเนินงานในการจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ผลจากการมอบนโยบายของนายธีรุต สุภวิบูลย์ผลรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยจัดหางานจังหวัดและที่ทำการปกครองจังหวัดได้ร่วมกันจัดพิธีมอบนโยบายและปล่อยแถวชุดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและดำเนินคดีบุคคลต่างด้าวที่ผิดกฎหมายและการจัดระเบียบสังคมณบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยได้จัดพิธีมอบนโยบายพร้อมทั้งปล่อยแถวชุดปฏิบัติการตรวจสอบการทำงานของบุคคลต่างด้าวจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งมีผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆรวมจำนวน 31 คดีดังนี้ 1. ผลการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานได้จับกุมแรงงานต่างด้าวจำนวน 23 คดีมีผู้ต้องหาจำนวน 25 รายในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา 8 แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พ.ศ. 2560 แบ่งออกเป็นคดีต่างๆดังนี้ 1. สัญชาติอินเดียเร่ขายเสื้อผ้าจำนวน 3 คดี 2. สัญชาติเมียนมาเร่ขายผักผลไม้และเนื้อสัตว์จำนวน 5 คดี 3. สัญชาติเมียนมาเร่ขายโรตีจำนวน 1 คดี 4. สัญชาติอินเดียลักลอบปล่อยเงินกู้คิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดจำนวน 8 คดี 5. สัญชาติเยอรมันเร่ขายไอศกรีมจำนวน 1 คดี 6. บุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนเร่ขายโรตีจำนวน 4 คดี และ 7. ต่างด้าวกระทำผิดกฎหมายจราจรจำนวน 1 คดี 2. ผลการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเกาะพะงันได้จับกุมคนต่างด้าวจำนวน 8 คดีมีผู้ต้องหาจำนวน 8 รายแบ่งออกเป็น 1. สัญชาติเมียนมาเป็นเสมียนพนักงานข้อหาทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้จำนวน 1 คดี 2. สัญชาติเมียนมาเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดและเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานจำนวน 5 คดี 3. สัญชาติอิสราเอลเป็นคนทำความสะอาดและเสมียนพนักงานข้อหาทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้จำนวน 1 คดี และ 4. สัญชาติรัสเซีย เป็นคนทำความสะอาดและเสมียนพนักงาน ข้อหาทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้จำนวน 1 คดี ด้านที่ 2 ผลการดำเนินงานในการจัดระเบียบสังคมด้านอื่น ๆ ในรอบเดือนธันวาคม 2567 มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 2.1 การจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดจำนวน 18 คดี รวมผู้ต้องหา 18 คน แบ่งออกเป็น 1. อำเภอกาญจนดิษฐ์จำนวน 8 คดี ผู้ต้องหา 8 คน เป็นคดีเสพจำนวน 6 คดี และคดีมีของกลางจำนวน 2 คดี พบของกลางยาบ้าจำนวน 1 เม็ด ยาไอซ์จำนวน 0.56 กรัม 2. อำเภอเกาะพะงันจำนวน 7 คดี ผู้ต้องหา 7 คน ยึดของกลางยาบ้า 1,029 เม็ด ยาไอซ์ 1.2 กรัม ยาอี 5 เม็ด และโคเคน 6.9 กรัม 3. อำเภอชัยบุรีจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหา 1 ราย พร้อมด้วยของกลางอาวุธปืน 1 กระบอก 4. อำเภอท่าชนะจำนวน 1 คดี มีผู้ต้องหา 1 ราย ยึดของกลางยาไอซ์ 0.56 กรัม 5. อำเภอพนมจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหา 1 ราย ยึดของกลางยาบ้าจำนวน 15 เม็ด 2.2 การจับกุมคดีอื่น ๆ จำนวน 3 คดี แบ่งออกเป็น 1. อำเภอเกาะสมุย จับกุมคดีฝ่าฝืนทำการประมงเครื่องมือลากอวนจำนวน 1 คดี มีผู้ต้องหา 11 คน 2. อำเภอเกาะพะงัน จับกุมคดีร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณา หรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่น หรือเข้าพนันในการเล่นสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมิได้รับอนุญาต และร่วมกันฟอกเงินจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหาจำนวน 1 ราย 3. อำเภอเกาะพะงัน ได้จับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนจำนวน 1 คดี มีผู้ต้องหาจำนวน 1 ราย ด้านที่ 3 การดำเนินงานด้านความมั่นคงอื่น ๆ มีผลการดำเนินงาน 2 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดการฝึกอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบ ตำบลเกาะเต่า อำเภอเกาะพะงัน เพื่อสนับสนุนและขยายผลการขับเคลื่อนภารกิจการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตำบลเกาะเต่า โดยกำนันตำบลเกาะเต่าร่วมกับผู้ใหญ่บ้านได้คัดเลือกประชาชนผู้มีจิตอาสาและจิตใจเสียสละเข้าร่วมอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบ รวมจำนวน 45 คน จัดฝึกการอบรมขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา โดยกลุ่มงานความมั่นคงที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหน่วยสนับสนุนในการจัดชุดวิทยากรระดับจังหวัด นำโดยว่าที่ร้อยโทสมชาย เรืองจันทร์ ปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้นำทีมวิทยากรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 417 ไปฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับภารกิจและโครงสร้างของชรบ รวมทั้งกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง การฝึกภาคปฏิบัติในการตั้งจุดตรวจจุดสกัด การตรวจค้นบุคคล ยานพาหนะ การรักษาความปลอดภัยบุคคลและสถานที่ การฝึกบุคคลประกอบอาวุธ การฝึกระเบียบแถว การฝึกยุทธวิธีต่างๆ รวมทั้งการฝึกปฏิบัติอาวุธศึกษา การฝึกท่ายิง ท่าอาวุธ การยิงปืนด้วยกระสุนจริง ตลอดจนแนวทางการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมเป็นผู้มีความรู้ มีประสิทธิภาพ มีวินัย และดำรงตนให้เป็นตัวอย่างของคนในหมู่บ้านและชุมชน รวมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนช่วยเหลือการปฏิบัติงานของฝ่ายปกครองและตำรวจ รวมทั้งเจ้าหน้าที่อื่นๆ ต่อไป กิจกรรมที่ 2 ที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมืองกรมการปกครอง ซึ่งเป็นการนำตัวผู้ติดยาเสพติดมาเข้ารับการฝึกอบรม เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สามารถกลับมาเป็นคนดีคืนสู่สังคม มีกำหนดระยะเวลาการฝึกอบรมจำนวน 120 วัน จำนวน 1 รุ่น รุ่นละ 50 คน ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ 1 โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงสาธารณสุข โดยเริ่มรับตัวผู้เข้ารับการฝึกอบรมเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา และทั้งหมดนี้คือผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงและการจัดระเบียบสังคมของกำลังฝ่ายปกครองทั้ง 19 อำเภอ ประจำเดือนธันวาคม 2567 เพื่อนำมาซึ่งความสงบสุขของสังคมโดยรวมต่อไป